วาสนาสาวกำแพงเพชร หนุ่มหอบเงิน 1 ล้านบาทแต่ง ยิ้มสู้ไม่มีวิ่งหนี แม้เจอประตูเงินประตูทอง 45 ด่าน วันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่จังหวัดกำแพงเพชร ได้มีการจัดขบวนแห่ขันหมาก ในพิธีมงคลสมรส ระหว่างนางสาววีณาไผ่จันทร์ หรือแวว สาวผู้โชคดีเมืองกำแพงเพชร และนายอาชอน หนุ่มนักธุรกิจชาวมาเลเซีย ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมา ได้จัดพิธีสงฆ์บริเวณห้องโถงร้านกาแฟ อยู่ในพื้นที่บริเวณเดียว ห่างจากจุดที่ตั้งขันหมากกว่า 2 กิโลเมตรโดยบรรยากาศการแห่ขันหมากเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ขณะที่ขบวนขันหมากกำลังจะเคลื่อน ปรากฏว่าเจ้าสาวได้เดินมาดูความเรียบร้อย จุดที่ตั้งขบวนขันหมาก เมื่อได้ยินเสียงดนตรีจากรถแห่ ก็อดใจไม่ไหว ออกสเต็ปเต้นโชว์ บริเวณด้านหน้าของขบวนแห่ ซึ่งมีนายชอนเดินถือพานพุ่ม พร้อมโยกย้ายสเต็ปไปตามจังหวะเสียงเพลงอย่างไรก็ตาม เมื่อขบวนมาถึงสถานที่จัดงาน ญาติฝ่ายเจ้าสาวได้จัดให้มีการกั้นประตูเงินประตูทอง ซึ่งเป็นธรรมเนียมประเพณีของคนไทยมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ปรากฏว่าบรรดานางงามแปรสภาพเป็นผู้กั้นประตูเงินประตูทอง โดยนำเข็มขัดทองเหลืองมาใช้กั้น สมทบกับผู้ที่เป็นเจ้าภาพเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้ประมาณ 10 กว่าด่าน ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วกว่าจะถึงตัวเจ้าสาวมีถึง 45 ด่าน ฝ่ายเจ้าบ่าวได้เตรียมซองสีแดงใส่เงินไว้ให้กับฝ่ายเจ้าสาวที่ทำหน้าที่กั้นด่านประตูเงินประตูทอง โดยนายอาชอนไม่มีท่าทีว่าจะเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด ยังคงเต้นรำตามจังหวะเพลงกันอย่างสนุกสนานกับบรรดาเพื่อนๆชาวมาเลเซีย จนกระทั่งถึงเวลาเข้าสู่พิธีมงคลสมรสอย่างเป็นทางการ สำหรับงานพิธีมงคลสมรสในครั้งนี้ ฝ่ายชายนำเงินมาเป็นค่าสินสอด 1 ล้านบาท รวมไปถึงชุดทองคำ เป็นแหวนสร้อยคอ ทองคำ และเลสข้อมืออีกจำนวนหนึ่ง